บัลลังก์ยังคอยเจ้ามาเสนอพี่น้องครับ บัลลังก์ยังคอยเจ้าเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าทำลาย ให้พี่น้องได้รู้ว่าคนไทยและบรรพบุรุษ ได้เรียกร้องเอกราชสิทธิ หรือแผ่นดินรูปฟ้าที่เราอาศัยทุกวันนี้ครับ คืนกลับมาเป็นสิทธิ์ของคนไทยโดยชอบธรรม เขาได้มาโดยเลือดและน้ำตาเอาชีวิตเข้าไปแลกเปลี่ยน แล้วพี่น้องจะได้รู้ว่าคนไทยคนไหนกับค่ายชาได้กับพม่า พี่น้องนั่งดูแล้วครับพี่น้องจะได้รู้ไปครับ บัลลังก์ยังคอยเจ้าเป็นนิยายซึ่งคุณครูนุกลินนัสดินทรแห่งโรงเรียนบ้านโนโรอำเภอแวงจังหวัดนราธิวาส เป็นผู้เรียบเรียงแล้วก็รวบรวมมาเป็นนิยายนั่งลุงให้ผมเป็นคนแสดง เอาแล้วครับ บัลลังก์ยังคอยเจ้าเป็นอย่างไรให้พี่น้องติดตามมาความเข้าใจตั้งแต่เที่ยววินาทีนี้เป็นต้นไป นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเรากันนะเจอก็อ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสากลพิภพ มาช่วยคุ้มครองป้องกันพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาหรือชาวอำเภอรัตภูมิ ให้สำหรับแต่ความรุกความเจริญตลอดชั่วกาลนาน บัลลังก์ยังคอยเจ้าผมจรูญน้อยและคณะ ภูมิใจเสนอสวัสดีครับ โอ้ละว่า เลยจะก็เริ่มคำนำเสนอสนองญาติ ประชาชาติเจ้าตานินพี่น้องนาทินสยาม ได้รู้เหตุและผล ต้นทุกนามและตามข้อความของมนุษย์ ปุถุชน สมัยนี้เป็นสมัยใครๆก็รู้ที่มากด้วยผู้ทุจริต ที่มีน้ำจิตอกุศล กุศลมูลบุญเพิ่มนะเติมตัวตนเลยทุกคนมืดมิด ปิดสันดาน ว่างกอบโกยกองกินในสิ้นประเทศบังเกิดที่ร้อนใจ ดังไฟพลาน จนผู้น้อยนับรอยได้รับอัปมานรอยอาการเศรษฐกิจ กลับบิดเบือน จะทำนาค้าขายนะก็บางให้พืชจะปลูกพืชเหมือนได้ ก็ไม่เหมือน เพราะดินกว่าอากาศน้ำมันกลาดเกลื่อนเหลือตามเมื่อเดือนดีกาดาว ว้าวลอมดวง มีน้ำจำยังมีกี่เมฆครับที่ข้ามาตับมืดนะ มันสุดจะนักน่วง นักสังคมมันครอบหน้ามาลอกลวงเหลือตรงกับดวงดาวยุค ที่สุขสม มันทรงทำนายในตำนาน โบราณตะแลง มันทรงตำนานในตำนานโบราณตะแลงว่าโลกจะแดงพระเจ้าอาณาจักร ชวนกันนะคม วังจริงดีให้ตัวแจงหน้ารังแสงคมหรือกระจมไกวดวง จวงอำปน บางสร้างอาวุธจุดโทประการได้ไหวป้านมนุษย์และโลกสู่ลุ่มแรก แต่กระชอน ดังหมอพุทธาตรัสไว้ก่อนความเดือดร้อนของมนุษย์ ปุถุชน เมื่อศาสนาเข้ากันส่งประเสบรรดาแน่ใจสัตว์ ตัดมาพง ไม่เชื่อทำคำวินัยใจลูกล้นมีแต่คนนั้นตะพัน ตัวบ้านเมือง ไม่เชื่อพระเจ้านาครูนลบลูกปลาดลูกเรือมาดไม้พลัน ใหญ่กว่าเมือง บ้านกลางทุ่งและกลางนาได้ใหญ่กว่าเมืองพ้นมาควงกับกลิ้ง เสมือนกับปริงกลาง จรัญจะจึงอ่างหน้าตามทางซาตามอวาทพระเจ้าตรัส ไม่มีคำว่าขัดขวาง ให้พี่น้องพอได้เห็นเป็นแนวทางว่าผู้สร้างกับผู้ทำลาย ไม่ถึงกัน คำที่เกิดมานี้ถ้ามีข้อผิดกระทบจิตประพัน แด่ท่านผู้นั้น ให้พี่น้องยิ่งและใจนะทุกนายไปที่ตั้งใจมาฟัง นั่งกล่าวกลอน ผมมาแสดงนั่งวังลาบแต่เจ้าภาพก็วังหยดทางคาเรือคารถ ไม่ลดพ้น เลยอยากทำดีกลัวมีเหตุ พี่น้องหน้ามาลงเวทจะสังดอน อยากทำดีแต่กลัวมีเหตุพระโรเวสสันดรติดมาตอนราชทานช่าง หวังจะสร้างความดี ตุกให้พรามสอบรอมาข้อการเวสสันดรได้ทัน ก็จะสร้างรี เอ้ยอย่างตนกูประเทศแก้บุรีสร้างความดีไว้ปากหน้า เมื่อหลับตาตายไป ไม่รู้เลยว่าสร้างดีกับได้จัวต้องสร้างตัวมายามตุก จะต้องบุกกาปายัน ปลอกการให้ท่านคนอื่นเจ้าหรือทั้งเท้ากรุงสนใจส่วนน้ำใจเธอโกรธนะ ที่ให้ช้างรักไปเป็นท่าน อีกเจ้าเมืองก็อยู่ยงผู้ส่งเสริมปล่อยต่อเสริมไส้รัน ไม่สงสาร ต่อกรุงสนใจไม่ควงความตามแต่คำพานจึงจัดการในประเทศ องค์พระเวสสันดร จึงขับแลพระ จากกรุงศรีวงศ์จักรีตัดทาง มาสู่กลางไพรร้อน ปลอมไปด้วยมันสีสีบวรจากนครที่อยู่ทิม ที่เชิงหิมพานต์ ก็วงกดยับยั้งตั้งกิเลสสมุจเฉทกามก โลกสงสาร พระโพธิสัตว์ตังมโน ไม่พระโพธิญาณไปทรมานอยู่10 ปี เมื่อได้ความดีกลับมา ไปทรมานอยู่10 ปี ได้ความดีกลับมา สายยานการได้รับเหลี่ยมโลกไปแล้ว บรรดามวลวิหกนกน้อยก็ได้พาคู่ผัวตัวเมียของตนกลับรวงรังละที่หากินกันเป็นหมู่ เหล่านายโคบาลก็พยายามต้อนฝูงโคของตนกลับบ้าน ทิ้งทุ่งนาป่ากว้างให้อ้างว้างและเดียวดาย บรรดาสิงสาราสัตว์ ก็ได้นำคู่ผัวตัวเมียเข้าหาที่หลบซ่อนในยามราตรี ชาวนาชาวสวนและชาวไร่ ก็ได้จูงกอลูกแก้วเมียขวัญ ขึ้นสู่เคหสถานนั่นคือเรือนรัก ที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น การที่กระผมว่าเราอาศัยชั่วคราวนั้น พี่น้องครับ มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้จะต้องมากันด้วยตัวเปล่าครับ และจะต้องกลับไปด้วยตัวเปล่าด้วย สิ่งเดียวที่เราจะได้พาไปสู่สวรรค์และนรก นั่นคือความดีกับความชั่วเท่านั้น10 นิ้วขอกราบลงแทบตัก ท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมกล่าววิงวอนให้พี่น้องช่วยกันสร้างความดีกันเอาไว้เถิด เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ดูเป็นตัวอย่าง กระผมเป็นหนังตะลุงพยายามตระเวนสร้างความดีทั่ว14 จังหวัดในภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดชุมพร ถึงนราธิวาสใต้สุดของประเทศไทย อย่างน้อยที่สุด กระผมจะให้อุดมคติ สาธารณประโยชน์ต่อพี่น้องคืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า7 หรือ 8 ชั่วโมง ที่นี่ เวทีแสดงชั่วคราวของเราคณะหนังตะลุงจรูญน้อยหัวไทร คืนนี้กระผมอาการทุกขะยามวิกาลของท่าน ภูมิใจเสนอ บัลลังก์ยังคอยเจ้าครับท่าน บัลลังก์ยังคอยเจ้าเนี่ยเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าทำลาย ฉากแรกของนิยายเรื่องนี้เราจะจูงมือสูงเกียรติท่านที่เคารพให้มาพบกับราชธานีแห่งหนึ่ง ราชธานีแห่งนี้ประชาชนทุกคนเรียกกันอย่างเต็มปากว่า คันธราชนคร องค์พระราชาผู้เถลิงถวัลยราชสืบชั้นบรรพชนในสถานที่นี้ พระองค์เนี่ยทรงพระนามว่ากษัตริย์ภูไทยและพระนางเจ้ารุ่งทิวาราชินี นับตั้งแต่พระองค์ได้ครองรักกันมาด้วยความราบรื่นแล้วก็เรียบร้อย ไม่มีอุปสรรคอันใดขวางกั้นในวิถีความรักของพระองค์หรอก แต่พระองค์แปลกใจอยู่อย่างเดียวว่าทำไมเมื่อยังหนุ่มกระชุ่มกระชวยยังมีลูกกันไม่ได้ พระองค์เข้าใจว่าพระองค์เอง และราชินีนี่คงจะเป็น หมันซะแล้ว เมื่อสงสัยอย่างนี้ก็ได้รับสั่งให้นายแพทย์ที่จบมาจากชั้นปริญญามาตรวจตราดู เห็นว่าสรีระร่างของพระองค์ยังปกติเรียบร้อย อยู่ต่อมาภายหลังพระองค์ได้สร้างศาลเพียงตาไม่บูชาเทพเจ้า เพื่อวิงวอนขอลูกต่อเทพยดาผู้เป็นดวงตาแห่งสวรรค์ ช่วยดลบันดาลให้เราสองได้มีลูกกันดีเถอะ จริงอย่างปากว่าครับ อยู่ต่อมาภายหลังบรมราชินีหล่อนก็ได้ทรงพระครรภ์ขึ้นครบตามกำหนดแล้วก็ประสูติออกมา เป็นองค์ราชธิดาหนึ่งพระองค์ องค์พระราชาก็ได้ทรงพระขนานนามให้ว่าฟ้าหญิงสุมนทา ตอนนี้ก็เป็นชนมายุ ได้เพียง6 เดือนเห็นจะได้แล้ว แล้วก็6 เดือนที่ผ่านมานี้ประชากรกำลังได้รับความเดือดร้อนไปทั่วทุกยอมย่า ก็เนื่องจากบ้านเมืองมันเกิดกุลียุคข้าวยากหมากแพงประชากรเดือดร้อนกันมาก เนื่องจากพระเจ้าเมโทจักรพรรดิแห่งดินแดนปาละไวในเขตของชาวพม่า ได้ทรงให้เจ้าฟ้าเมาเสผู้เป็นพระราชโอรส ได้กรีฑาทัพเหล่ากระบวนข้าศึกทั้งหลายมาโจมตีพระนครคันธราช คันธราชถึงแม้จะเป็นนครที่เล็กๆก็จริงอยู่ แต่เป็นนครที่เจริญ ไปด้วยการคมนาคมเช่นน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก และยังเจริญไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ทรัพยากรของชาติก็สมบูรณ์ได้อย่างเรียบร้อย เรามีทั้งแร่ทองเรามีทั้งแร่เงิน เรามีทั้งแร่ดีบุก และเรามีทุกอย่างเรามีบ่อน้ำมันได้อย่างเรียบร้อย เพราะฉะนั้นประเทศชาติที่มีมหาอำนาจอันเกรียงไกรย่อมจะรังแกประเทศชาติเล็กๆ6 เดือนที่ผ่านมาผลยังไม่ปรากฏว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ คันธราชจะตกไปอยู่ในกำมือของพระเจ้าเมโทหรือไม่เอาละครับ พี่น้องอยากรู้อยากฟังอยากเห็นอยากพบแล้วก็ เลือกที่นั่งให้มองในสายตาเถอะนะครับ แล้วหันหน้ามาทางนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่บัลลังก์ยังคอยเจ้า และก็ผมจรูญน้อยภูมิใจเสนอท่านณบัดนี้ โอ้นิทานังจะตั้งประเทศพี่น้องนาสเวสวัส นิทานังจะตั้งประเทศในสเวสวัส โอระลึกกึกกึ่งเป็นหนึ่งรัฐเวทกจัดเข้าทาง ราชทาน ประดุติปยานิกองราชพิมานมัคคพันภูมิน องค์นารินทร์ ตาบุตยยิงเป็นมิงประเทศอาดีเดริสรา อาดีซอน กับลุงที่ว่าราชินีสิริธรกับสายสมรมนตา ธิดาดวง ราชวังในครั้งนี้ได้มีการศึกตีกว่าประนึกกำลัง ล้อมวังหลวง อาจจะถึงกุลียุคนี้ถูกกระทรวงตุกตะบวงอ่อนแอ จะแพ้พัน กำลังการคนดีคุยมือยอดไปไม่รอดนะเมืองเรา คงจะถูกเฝ้าพลาน6 เดือนกว่าที่ประชากรจะรอนต่อสิ่งการเราก็ได้การที่ไม่ดี ยอมจะมีมา ก่อนหลังจากแม่ต่อจะกระพงกษัตริย์ต่อกันในจังหวัดกันตราช ที่เธอปรารถนา ลุงคือเจ้าได้ประมาณ9 นาฬิกาคอยคว้าผ้าตีสนทนา กับลุงที่ว่านายัน แม่กูลาบเรื่องเมืองตาล ของชาย